รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สภากาชาดไทย อาสาสมัครเพื่อชีวิต
ยาดมสมุนไพรไทย หงส์ไทย
แต่ฉันว่านะ ถ้าเราไปถูกที่เราถามถูกคนอ่ะ มันก็คงมีใครบอกอะไรเราได้บ้าง
จะช่วยยังไงดีนะ คิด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  มาถูกที่ถามถูกทาง ใช่แล้ว
มากันแล้วเหรอ คอยพวกเจ้าอยู่
ขอฉันเข้าไปด้วยคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะดาว เราเข้าใจนะว่าทุกคนน่ะก็เป็นห่วงเด็กๆ แต่ข้างในภาพนั้นน่ะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ให้ทีมกู้ภัยเขาเข้าไปหาดูดีกว่านะ
เรามาขอร้องให้เจ้าปล่อยเขาไปเถอะ
แกกล้าดีจะได้นางนาคีหน่อย มันต้องมายุ่งเรื่องของข้า
เราไม่อยากให้เจ้ามันมีกรรมไปมากกว่านี้
กำอันกะ ข้ารอมาเป็นพันพันปี เพื่อข้าจะได้หอบของดวงตานาคีเพื่อจะเอาไปบูชายันเพื่อให้ข้าได้เป็นใหญ่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวง
แต่ดวงตานาคีเป็นสิ่งที่องค์นาคราชมอบไว้ให้พี่ดาวกับพี่วารี ถ้าเจ้าเอาไป พี่ดาวกับพี่วารีก็จะต้องตายแล้วสิ
ข้าประสน
เอา ตกลงอาการของคุณดาวเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เลยค่ะ พาวคิดว่า พี่ดาวอาจจะต้องตาบอด แล้ว อาการของวารีเป็นไงบ้าง ยิ่งถ้าเธอไม่ล้มป่วย พาวคิดว่าเธอต้องมาที่นี่แน่นอน
ของสิ่งนี้นั้น เรามอบให้เป็น เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต อันที่จริงแล้ว ทุกคนเกิดมา ล้วนมีกรรมเป็นของของตน เรียกว่าเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในทางพระพุทธศาสนา เราสอนไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นขออำนวยอวยโชคอวยชัยให้พร พวกเธอทุกคนให้ประสบสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ปรารถนา ระลึกถึงคุณงามความดีที่สร้างสมอบรมมาแล้วก็หมั่นสร้างความดีสืบต่อไปขอเจริญพร
ทำไมฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ๊ยทำไมป่านนี้ยังไม่ออกมาอีก เข้าไปนานจังเนี่ย โอ้ย โอ้ยจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยป่านนี้ยังไม่ออกกันมาอีกดูสิลูกหลานจะเป็นยังไงบ้างโอ๊ย รอจนเปื่อยรอจนเหนื่อยปวดตัวจะแย่แล้วเนี่ย
นั่นสิเราจะให้เรารอกันอยู่ตรงนี้เหรอ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ
ใจเย็นๆกันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเกิดหลงกันอยู่ในนั้น ก็ยิ่งเป็นเรื่องไปอีก
ใช่ครับ รออีกสักนิด เดี๋ยวทีมกู้ภัยเขาก็คงออกมาครับ
ก็จริง กู้ภัยอ่ะเขามืออาชีพ พวกเธอไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก
เฮ้ย นั่นไง ออกมาพอดี
จริงๆด้วย
เป็นยังไงบ้างคะเจอพวกเด็กๆไหม
พวกเราไม่เจอเด็กๆเลยครับ แต่ว่า เราเจอหลักฐาน เราเจอรองเท้าเราเจอเสื้อผ้าของเด็กๆครับ ผมว่าเด็กอยู่ในนั้นแน่นอนครับ
เอ้าแล้วทำไมไม่ช่วยออกมาปล่อยเด็กไว้ข้างในทำไม
ข้างในนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผมอธิบายไม่ได้ขวางทางเอาไว้ ซึ่งมันอันตรายมากๆผมคิดว่า เราควรรอกำลังเสริมก่อนดีกว่าครับ
งั้นเราเข้าไปถ่ายรูปข้างในกันได้ไหมคะ
จะบ้าหรือไงพี่ตุ๊ก ขนาดมืออาชีพอ่ะเขายังบอกว่าไม่ปลอดภัยเลยพี่จะเข้าไปหลงอีกคนนึงหรือไง
ไม่ได้ครับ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  โอ๊ยรอก่อน ไม่ได้ครับ
ยังไง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ครับ ครับ โอ๊ย ครับ ไป
จะไปที่ไหนก็ไกล สบายสบายไปถึงที่หมาย ทางเลือกที่ดีที่สุดให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายได้อย่างที่ต้องการเลือกเส้นทางแห่งความสุขใจ
ยินดีต้อนรับ รถไฟฟ้าสายสีแดงยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ทำไมมันร้อนขนาดนี้อะ ร้อนเหมือนไฟเลยอะ
ร้อนอะไรกัน ฉันไม่เห็นร้อนเลยเนี่ย
นี่คือข้อพิสูจน์ ว่าเจ้าคือผู้พิทักษ์ดวงตานาซึ่งสามารถแตะต้องนางนาคีน้อยได้ซึ่งถูกกสิณไฟของข้า
ที่แท้ ดาวและวารีก็คือผู้พิทักษ์ดวงตานาคี ตามที่ฉันเคยฝันจริงๆด้วย
แล้วก็หมายความว่า
นางแม่มด แกจะยังไงกับพวกเรากันแน่
ข้าก็จะเอา ดวงตานาคีมาเป็นของข้าคือใด เพื่อข้าจะเอาไปเผาละอ่อนเพื่อบูชายัญคือข้า
อย่าทำแบบนั้นเลยนะ อย่าทำเด็กๆเลย ปล่อยเขาไปเถอะ พวกเราขอร้อง
ไม่มีอะไรที่จะขอร้องได้หรอก ไป ตายแน่
เอานายตานาคีมาให้กู
เอาพลังชีวิตของ ไปปกป้องพี่ดาวก่อน
พลังชีวิต เขา แล้วมันจะเป็นยังไงอะ
ไปช่วยพี่ดาวก่อน
เพื่อนทำใจดีๆไว้เพื่อนเราออกมาได้แล้วเพื่อน เพื่อนเราออกมาได้แล้ว เรารอดมาแล้ว
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เด็กทั้ง10คนปลอดภัยแล้วครับท่าน
เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เราได้นำเด็กทั้ง10คนส่งถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอขอบใจพวกเรานะที่ทำงานด้วยจิตอาสา นะครับเพื่อบ้านเพื่อเมืองก็ขอให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในต่างๆก็ขอให้มุ่งมั่นยึดมั่นทำความดี ตลอดไปเพื่อจะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่าน
ปลอดภัยแล้วนะครับคุณฟ้า
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วย
ยินดีครับผม
ปลอดภัยแล้วนะทุกคน นางแม่มดนั่นมันตายไปแล้ว
สงสารน้องนิวจัง เสียสละตนเองเพื่อพวกเรา จน
อุตส่าห์บำเพ็ญเพียรไปตั้ง100 ปี ให้พี่กรณ์ไป ใช้แค่แป๊บเดียวหมดเลย
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ลาดปลาเค้าซอย 8 098 278 5123 ยาสีฟันสมุนไพร นกไทย 5 ดาว 4A
มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ 083-005-5484 096-153-2